รอบมารอบมารอบมา
ตุ้ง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  สวัสดีท่านผู้มีเกียรติโปรดทราบขณะนี้อยู่ที่การบิน
เจ็ดเค
Bulshark แอร์ไลน์นั่งสบายตายยกลำท่านผู้โดยสารโปรดมองไปทางขวาตรงนั้นจะเป็นขอบ play zone ถ้าท่านผู้โดยสารตกตรงนั้นท่านผู้โดยสารอาจจะเลือดรถได้ ตอนนี้เราอยู่กับกัปตัน bulshark สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ตอนนี้อยู่ในที่อุณหภูมิห้าสิบองศา
ตอนนี้เราอยู่ไหนตอนนี้เราอยู่ไหน
เมฆหนาบางช่วง ตอนนี้ท่านอาจจะชนหลุมอากาศก็จะมีเสียงตะกุกตะกัก
ตอนนี้
บางครั้งนะครับกับขออภัย
ไปได้ วะกูขับโคตรช่ำเลยวะ
Lady and gentlemen thank you โอเค ตุ้ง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 เฮ้ยนัดได้อยู่อ่ะเฮ้ยมันวิวมันก็ดีเหมือนกันนะเนี่ย
เออมาดิ
I believe I can fly นัดได้อ่ะได้อ่ะ
ตอนนี้ท่านกำลังบินกับสายการบิน Bulshark แอร์ไลน์นะครับผม
เอ้ย นั่งสบายตายยกลำตุ้ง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  สวัสดีท่านผู้โดยสารโปรดทราบตอนนี้เรามาอยู่หน้าน้ำเอ่อ
ตอนนี้อยู่เมืองอะไรอยู่เมืองอะไร
เอ่อทะเลทรายซาฮารา อยู่หมู่เกาะบาฮามัสถ้าผู้โดยสารมองไปทางซ้ายจะเห็นบ้านเศรษฐีซึ่งหมู่บ้านนั้นจะไม่ได้เป็นหมู่บ้านรกร้างเพราะว่า
Marked a vehicle.
มีคนตายเป็นจำนวนมากไม่รู้ว่าตายกันแล้วกี่ศพ
<laughs> นี่ข้างหน้ามีรถตู้ปะใช่วะ
ส่วนท่านผู้โดยสารมองไปทางขวาจะเจอเมืองซานมาร์ติน
เฮ้ยมีคนอ่ะข้างล่างไอ้นุ
ไหน เอ้ย
ชาร์จแม่งเลยปะ
ท่านผู้โดยสารโปรดทราบตอนนี้กำลังมีสงครามเอ้ยได้เดี๋ยวเพื่อน
ชาร์จแม่งเลยปะ โอ้ไอ้นุ๊กลงไอ้นุ๊กลง ไอ้นุ๊กลง ได้อยู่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 
เอ้ยมึงอย่าทำให้แอร์โฮสเตสตกใจดิ
ข้างนอกข้างนอกมา อุ้ยเจ็บกูเจ็บกูเจ็บเพื่อน
หน้ากำแพงจะตายแล้ว
กูก็จะตาย
เพื่อนเพื่อนตามเพื่อนไป
ระวังเนตนะ หัวแตกหัวแตกหัวแตก กูเนตกูเนตกูเนต เฮ้ยอีกตีหนึ่งมาปะ
วิ่งเยอะ ใช่ใช่
น้องหนึ่งน้องหนึ่ง
ตีหนึ่ง ใช่ใต้ตีอีกตี ลงไปไม่ได้ว่ะนัดมันมีอยู่ในบ้านตัวหนึ่ง
อืม จะดึงก่อนแป๊บนึง นุกมันดูซ้ายกูเลย
ได้ได้บักกี้ขับมาชาร์จ แต่มันขึ้นมาไม่ได้หรอก
น็อกเฮ้ยขวาน็อกสองว่ะ
อุ๊ย ไอ้เฮียหน้าก็มาหลังก็มี
ไอ้นุ๊กมาขวากูก่อนดีนุ๊ก เพื่อนเดี๋ยวกูเดินขวานั่น
ได้ได้ได้
มึงเล่นไปมึงเล่นไปมึงเล่นไป กูเองกูเอง หมดหมดหมดตีหนึ่งหมดตีหนึ่งหมดตีหนึ่ง
มึงระวังในบ้าน
หมดแล้วในบ้านหมดแล้ว
เคเค เคเคเหลือนอกบ้านมอไซค์กับ buggy buggy
ปากี
เอ้ย buggy หนีว่ะท่านผู้โดยสารโปรดทราบขณะนี้มี
Watch out!
buggy กำลังเดินทางหนี ไปที่หมู่เกาะบาฮามัส
ได้มอไซค์อะมอไซค์อะ มอไซค์อะ
ไปหมดเลย
ไปหมดแล้วเหรอ
เออ
อะไรวะ
โอ้เขาหวังแค่มาแจมเฉยๆว่ะเธอไม่ได้หวังเข้ามาแบบว่า
เฮ้ยมันอยู่มันอยู่นุกไปชิดเนินได้
ฆ่าอะไรจริงจังอ่ะ
Watch out!
ไอ้นั้นรถขวามีรถตู้จากคอกม้าเพื่อน
ขวา ขวาคอกม้าขวา
คอกม้านี้เพื่อน
Watch out!
เอาให้ละ เอ้ยกูไป landing ก่อนแป๊บนึงกูไป
ตุ้งตุ้ง
landing ก่อน
ได้เลยจะไปด้วย
ประเด็นคือจะกลับเครื่องบินยังไงวะ
ทำไมอ่ะ เอ๊ะเดี๋ยวกูไปหาน้ำมันก่อนมีน้ำมันวะ
เออหาน้ำมา <laughs> เป็นไงการชาร์จบ้านโคตรสุดอ่ะเฮ้ยรถขวามาเพื่อน
เฮ้ยเฮ้ยนัดบินรถมาหากู
หน้ามึงหน้ามึงเน็ตก่อนได้ จอดปะ
หน้าเนินหน้าเนิน
ไหนวะ
น่าจะแถวหน้าหน้าเนินกูเนี่ย
หน้าหน้าหน้า อ๋อไม่ใช่ดิรถตู้นี้ไม่ใช่
เสียงมันเสียงมันหายไปตอนหน้าเนินกูเนี่ย
โอ้ได้ยินอย่างนั้นละ ไปขึ้นหลังคา ไปเน็ต เน็ตปะ
ได้ มันจะมาขโมยเครื่องบินเราแน่ๆเลยไอ้คนพวกเนี้ย
ก็ว่างั้นแหละ
ต้องหาน้ำมันว่ะ
ไปหาน้ำมันรอไปกูดักให้
ได้เลยเพื่อน
เอาสักสิบถังเราจะบินข้ามน่านฟ้ากัน
โอ้ยเหี้ยกูไม่ต้องยิงกับใครเลยสัส
<laughs>
สามถังพอไหม
พอไป ออกเลย
ตุ้ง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 ขณะนี้ท่านผู้โดยสารหมายเลข ต้องเทียบทางชานชาลาที่เก้าเศษสามส่วนสี่ไม่ใช่นั่นมันแฮร์รี่พอตเตอร์ไอ้สัตว์
<laughs> เรียกว่าติดแน่ๆเลยวะ
ได้โยได้โย ตุ้ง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  ขณะนี้ กัปตัน bulshark กำลังเอาเครื่องบินรันเวย์ออกจากหมู่บ้านส่วนตัว ถ้าผู้โดยสารโปรดมองไปทางขวาจะเจอคนเต็มเลยฝั่งคอกม้า
เฮ้ยเฮ้ยติด
แต่ตอนนี้เรายังรันเวย์ไม่ได้เอ้ยเอ้ยต้นไม้ช่วยชีวิตว่ะนัดไม่งั้นเราติดแน่นอน ตุ้ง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  ตอนนี้เราอยู่กับกัปตัน bulshark กำลังบินไปที่ Water Treatment ที่ที่เราจากมา
ได้ละได้ละได้รอบแล้วได้รอบ
เออ
เฮ้ยไอ้เชี่ยมันยิงมา
สายการบินของเราเป็นสายการบินที่ปลอดบุหรี่ ไอสัตว์อย่ายิงดิโอ
อันหนึ่งอันหนึ่ง กูถอยกัน
ไอเชี่ยมันรอยิงเครื่องบินเราเว้ย
มึงอย่าไปต่อปากต่อคำมันดิ
มาดีมาดีมาดี ฮะ
อย่าไปต่อปากต่อคำมัน
โอเคโอเค ท่านผู้โดยสารโปรดรัดเข็มขัดและทำตาม ทางแอร์โฮสเตสด้วยนะคะ
โอ้
Ladies and gentlemen โอเค
วันนี้กูจะ landing ขึ้นได้ไหมเนี่ย
ได้เพื่อน <laughs> ไอ้นัทมันไม่มีปุ่มยกล้อไม่ใช่เหรอวะเพื่อน มึงไปเลยน้ำมันกูเยอะมาก ไอ้นัทไอ้เหี้ย
แป๊บนึง ขอเข้าถนนก่อน ไอ้เหี้ยมันไม่บินขึ้นให้กู
อื ม bulshark Airlines นั่งสบายตายยกลำไอ้สัตว์ว่ามาแน่นอนสโลแกนนี้
เดี๋ยวดิ
เนี่ยแหละเนี่ยแหละ landing landing โอ้ เออเออเออมีเนินมีเนิน landing แน่นอน
มาแล้ว
landing แน่นอนจังหวะนี้ I believe I can fly
มาแล้วมาแล้วมาแล้วรอบมารอบมา ขึ้นแน่
เอ้ยมาแล้ว ว้าว คือแค่นี้
เดี๋ยวดิใจเย็น ทำรอบก่อนทำรอบก่อน
โอเคโอเค โอเค อืม
ไง
อืมทำไมกูต้องเก่งนิ้วตีนเนี่ยไอ้สัตว์
เฮ้ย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 
เอ้ยตรงหินมีเว้ยตรงหินมีเว้ย ถ้ามึงบอกให้กูยิงปุ๊บอะกูจะยิงมันเลยเว้ยเพื่อนแต่ตอนนี้เราไปได้จริงหรือเปล่า
แป๊บนึง มันติดวะ โอ้
ไอ้นัดวงมา
เดี๋ยว เดินเดินซ้ายมึงเดินซ้ายไป เฮ้ยโอ้โหตกใจเสียงเครื่องบินนี่ รถซ้ายมีนุก
ได้แล้วอยู่หลังหินสองตัวมึงเห็นเปล่า
Marked a location.
มันเลงกูอะ น้องหนึ่งขวายิงกูมา ส่วนขวาหน่อยกูจะน็อกเพื่อน
สายดาวสอง
เพื่อนกูจะน็อก
สายดาวแล้วเพื่อน
โอ้ขวายิงมา
มึงปั๊มเลือดเพื่อนอุ้ย
ส่วนขวาหน่อยดิ กูได้อยู่คานเข้าได้อยู่
มือขาเข้าวงไป
ว่ามึงต้องแตกกูว่ะ สมมติได้ปะ
โอเคโอเค
ต้องแตกนอกวงเลยอะ แต่กูต้องวิ่งเข้าไปน็อกในวงอีกรอบนึง ความยากทันปะวะ
เอ้ยมันจะมองเราเว้ย ไม่แน่ใจ แต่กูอะไม่แน่ใจเหมือนกัน ว้าวมึงต้องกรีดมึงต้องกรีดนะมึงต้องกรีดแล้วมึงจะรอดอ้าอู้อ้าอู้อ้าอู้เห็นนะมึงไม่กรีดนะเพื่อน
เพื่อน มึงรีบปั๊มยามึงรีบปั๊มยามึงรีบปั๊มยาก่อนกูคานถึงกูคานถึง
โอ้ขวาปุ๊บเลยว่ะ
คานถึง
โอเคโอเค
เครื่องบินเป็นเหตุมึงแตะกูก่อนอย่าเพิ่งยิงมัน
ไม่มันจะวิ่งมาฆ่ากูสามตัว
อ๋อโอ้ยเข้มแต่ฆ่าแล้วว่ะ แตะเพื่อนแตะได้อยู่ได้อยู่ โอ้ไม่ทันว่ะ ทันอยู่ทันอยู่
เอ้ยมันเจ็บหมดเว้ยมันเจ็บหมด มันเจ็บหมดกูไม่กลัวหรอกบอกให้ไอสัตว์ระเบิดอย่าแม่น
แก๊กแก๊กว่ะกูว่าแก๊กแก๊กว่ะ
เอ้ยไม่แก๊กไม่แก๊กเพื่อนรอดว่ะเพื่อน
มึงเล่นดิมึงเล่นดิมึงเล่นดิขวามาขวามาเพื่อน
เวงเวง
เออมาดิ
เวงเพื่อนเวงเวงเอากูไม่หมดหรอกเอากูไม่อยู่หรอกเพื่อนกูเวง
กูมากูมาแล้วกูมาแล้ว กูมาแล้วมาเอามาเอามันเอามัน
มันกูจะเผามันโด
ไอ้หนูมาดิ หมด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 เพื่อน
โธ่
ดูซ้ายดิ
ข้างบนมองอะไรมาเลย
แม่งเอ้ย
ทำไม ทำไม มาเลย
ไอ้นุกไอ้นุกสามสิบวิวงมาไอ้เหี้ยวิ่งเร็ว
โอเคโอเคโอเค วิ่งขวาไป ถ้ามึงไม่ห้ามกูด้วยไอ้ตี้ข้างบนกูว่ามันไม่รอด
จะทันปะวะปั๊มยาน้ำรอเลย หายาด้วย
เชื่อวงอย่างไกลเพื่อนเพื่อนรัก
กูหายาก่อน ว่าได้ปั๊ม
มึงต้องสตาร์ทแล้วเว้ยเพื่อน
กูสตาร์ทมาแล้ว
เย็ดลู่อย่างโล่งอ่ะเพื่อน
อืม มันไม่เห็นหรอกคาถาบางตากูอยู่
เอ้ยมึงต้องหาอะไรมาทัดหูแบบตีใหญ่แล้ว
<laughs>
เพื่อนกูมีข่าวดีมาบอก
ว่า ข้างในมีคนดักใช่ไหม
กูไปเจอรถเว้ย
ไม่ต้องรถหรอกกูว่ากูทัน
ปากี้
ไป
ไปเปล่า
ไปไปไป
วงเจ็บมากเลยเพื่อน
อุ้ย ไปไป ออกขวายาวได้ปะเฮ้ยข้างหน้ามีคน
เฮ้ยนายข้างหน้ายิงมันเพื่อน
เออ
ไป let's go
จอดนี้ก่อนจอดนี้ก่อนจอดนี้ก่อน
มึงต้องตะโกนดิมึงตะโกนแล้วมึงจะรอด
จอดนี้ก่อนมึงจอดนี้ก่อน
โอเคโอเคนะมึงตะโกนมึงรอดแล้วเห็นปะมึงตะโกนดินัด
ข้างหน้ามีคน
เอ้ยข้างหน้ากูว่ามันไม่ต้องถึงมือลูกพี่กูหรอกเดี๋ยวกูเองตัวเนี้ยผมเองครับลูกพี่ ล้อเล่นแม่งเชื่อแม่งวิ่งว่ะ เอาแม่งเลยไหม
ไอ้นุ๊กแป๊บนึงไอ้นุ๊กแป๊บนึงไอ้นุ๊กมานี่กูขอขับกูขอขับ
เอ้ย เอ๊ ถ้ามึงไม่ห้ามนะเว้ยแม่งตายหมดกูบอกให้แบบเนี้ย
กูเองกูเองมึงขึ้นรถมึงมาขึ้นรถ ซ้ายมีเต็มเลย กูจะชาร์จบ้าน
เอ้ยข้างบนมันชาร์จกับข้างล่างว่ะ ให้มันรู้ว่าถิ่นของพี่ปูว่าเป็นยังไง
โอ้ยเฮียตะโกนทีเจ็บคอเลย
ว่าช็อตเนี้ยกูแจ้งเกิด
ไอ้นุ๊กขวามีนะเว้ย กูดูซ้ายให้มึงเล่นขวาไป โอ้ย
ได้เลยเพื่อน
ตะโกนทีกูเล่นเจ็บคอเลย
อ้าว
ซ้ายระเบิดมา
เอฟ เค เหรอ เอฟ เค เหรอ เอฟ เค อยากโดนเหรอโด มาดิ ตัดหน้าตาแตกว่ะ มาดิหนึ่งโนกูที่ไหน
ขวาหมดยังหรือยังไม่รู้กูสมองให้ลูกหนึ่ง คุยบ้านสองตัวว่ะ <coughs> อยู่กำแพงบ้านตัวหนึ่ง ในบ้านตัวหนึ่ง
Watch out!
โอเค ฝั่งกูสามโต
มึงดูขวาไป น้องหนึ่งบ้านน้องหนึ่ง
อืมสะบัดเมาส์ไปหนึ่งที สะบัดเมาส์สองที เป็นไงล่ะเจอสเต็ปสะบัดเมาส์พี่ไอ้หนุ่ม
หัวแตกหัวแตกเพื่อน เฮ้ยเหลือตัวเดียวนี่
ดาวสองดาวสอง
กูยัดกูยัดกูยัด
ต้องกูแล้วแหละจังหวะเนี้ยพรุ่งนี้มึงพากูไปอำเภอเลยกูจะไปแจ้งเกิด
กูชนให้มึงล็อกได้ป่ะกูชนให้
ได้เลยเพื่อน พรุ่งนี้กูแจ้งเกิดแน่นอน
เฮ้ยขวาอ้อมมา
พากูไปอำเภอเลย
สวยเดี๋ยวขวาต่ำนุกขวาต่ำ
ดาวสาวคันหนึ่งว่ะเพื่อน
Watch out!
ขวาต่ำหมดขวาต่ำหมดเพื่อน รถมา
มีรถมาตั้มว่ะเพื่อน
น้องหนึ่ง รอรอเพื่อนเออมาดิ
พรุ่งนี้พากูไปแจ้งเกิดเลยนะดุเท่ อีอีอี
โคตรเดือดใครบอกว่านกติ่มวะ
อู้
<coughs> เจ็บคอเลยอ่ะ กูบอกให้มึงจอดกูบอกให้มึงจอดไง
ใช่ปะ
<laughs>